เปิดอายุจริง นัส จุฑารัตน์ ผู้จัดการส่วนตัวและภรรยาคนสวยของโชค รถแห่ ที่ล่าสุดได้มาร่วมรายการโหนกระแสพูดคุยเคลียร์ใจกันในหลายๆประเด็น พร้อมกับทางนัส จุฑารัตน์ ภรรยาของโชค หรือผู้จัดการส่วนตัว รวมทั้ง ดอน พชกร ผู้จัดการวงและพี่ชูคนสนิทของบอลและโชค ขณะที่พูดคุยกันอยู่นั้นก็มีไฮไลท์สำคัญในรายการโหนกระแสช่วงหนึ่ง เป็นนาทีเดือดของบอลและนัทเมียของโชค เป็นช็อตการปะทะเดือดระหว่างบอลกับเมียโชค โดยทางด้านเมียโชคนั้นได้ถามว่า จริงไหมคะที่พี่พูดกับโชคว่าจะไม่มีวันพูดดีจนกว่าเอ็งจะเลิกกับเมีย พี่ยุให้หนูเลิกกันเพราะอะไรคะ ก่อนที่บอลเชิญยิ้มจะตอบกลับไปอย่างชัดเจนว่าถูกต้องเพราะคุณร้ายมาก และงานนี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนคงจะอยากรู้จักนัส จุฑารัตน์ แฟนของโชครถแห่ว่าเธอนั้นเป็นใครมีบทบาทในเรื่องนี้ไม่น้อย ทางทีมงานนั้นก็ได้ทำความรู้จักกับเธอ นัส จุฑารัตน์ภรรยาสาวของโชคนั้น เธอควบตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัวให้กับสามีอีกด้วย แม้จะมีหน้าตาคล้ายลูกครึ่ง แต่นัทนั้นเป็นสาวไทยแท้ เกิดที่จังหวัดสระแก้ว และเชื่อว่าหลายคนนั้นอยากจะทราบอายุจริงของนัส จุฑารัตน์ ซึ่งนัทนั้นปัจจุบันมีอายุ 31 ปี โดยมีอายุห่างจากโชครถแห่ถึง 9 ปี เรียกได้ว่าเป็นรักต่างวัยอีกคู่หนึ่งเลยทีเดียวค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ